สวัสดีครับก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER แล้วผมในคลิปนี้ผมก็อยู่ในเกมนี้นะครับ ผมชื่อจำเกมไม่ได้นะผมก็เราก็ไม่ได้ทำภารกิจมานานแล้วนะครับ ประมาณว่าผมจะเล่น ภารกิจไปก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าผมจะเล่นต่อสู้เพราะว่าไม่ได้ทำ EP นะผมแค่จะมาเล่นเฉยๆนะครับ ไปเล่นกันเลยนะผม let's go ผมจะเลือกตัวผู้หญิงที่มากที่สุด เอ้ยเจอผมอยากเอ้ยผมไม่เอานะ ผมจะเอา สุดน่ารักหน่อยนี่ผมชอบตัวนี้มากกว่า อันนี้ผมก็ ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกัน อันนี้ เดี๋ยวขอเปลี่ยน อันนี้เป็นจิ้มเลย มันจำชื่อตัวละครไม่ได้แล้วเพราะว่า สายจิ้มนิดหน่อย ก็ต้องลองดูไป let's go ว่า มันทีก็ไม่น่าจะแปลกมาอยู่ในโลกนี้นะ ประมาณว่า โอ้ด้านในมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะ เอ๊ะ นี่มันตัวอะไรเนี่ย ตัวผมก็งงว่ะ อะไรของนายเนี่ย ไม่ได้ถามนายซะหน่อย ฉันไม่ได้จะถามเพราะว่า ถ้านายอยากเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วก็ค่อยถามดู อ้าว ผมก็งงดิ โอ้ย โอเค เดี๋ยวตัดไปถึงสนามเกมเลย มาแล้ว ผมเล่นตัวนี้นะคอยดู มา ลุยเลย มาเลย ขอเล่นตัวนี้บ้าง ขอจิ้ม โอ้โห มีดาวกระจายโอ้โห ทำไมมีดาวกระจาย what the fuck โอ้ มีดาวกระจายด้วยเหรอ มา ขอจิ้มหน่อย นี่ จิ้มหน่อย เฮ้ย มาดิ มาดิ อะไร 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 มีเรื่องเหรอ ที่จะรังแกผู้หญิงได้ยังไงกัน มา ขอฝากหน่อย ไหนขออีกทีดิ โอ้โห ดาวกระจาย โอ้โห เป้าดาวกระจาย นี่ใส่ชุดว่ายน้ำด้วยนะเพลงนี้เนี่ย ผมชอบตัวละครมากที่สุดเลย ตัด EP มาทดสอบดู ขอเลือก นี่ไง มา ลุย มาดิ ยิงธนูหน่อย ยิงธนูหน่อย จิ้มเข้าไป มา เปลวไฟ เปลวไฟ นี่ไง เปลวไฟด้วย โอ้โห โกงโกง what the fuck มานี่ นี่เนี่ย โอ้ โกงมากเลย what the fuck เอ้ย ทำไมผมทำอะไรกันเนี่ย เราก็รู้มารังแกผู้ชายได้ยังไงกันวะ มาตาเรามั่งตาผู้หญิงมั่งว่ะ ขออีกหน่อยนี่แน่สวนกลับ เอาธนูไปกินหน่อยเพื่อน นี่ไงสวนกลับ เอาดาวกระจายไปกินหน่อย
勝利に喜びなどありません。
ว้าว แจ๋วมากเลย
傷つくのは悲しいことです。
เดี๋ยวตัด PE สักนิดนึงนะ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลงรอบสองอีกนึงนะผม ไป เดี๋ยวค่อยเจอคลิปต่อไปนะผม และเจอกัน